นี่เป็น cooking set ได้มาจากเพื่อนญี่ปุ่น มันทำสนุกมาก ฟิจะโชว์ว่ามันทำยังไง ขั้นหนึ่ง ใช้ส้อมทำอันนี้ให้ตรง
ฟีหมายถึงปาดให้มันเรียบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ ใช้ได้ยังครับ
อืม จะได้แล้ว แบบนี้
โอเคครับ
จะเอาอะไรดี เอานี่ทีดีกว่า
แล้วยังไงต่อครับ
ดูดสีเอาสีอะไรก็ได้มาใส่ตรงนี้
โอเค งั้นเอาเอาสีเหลือง
อ่าเดืองแล้วนะ
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
ตอนนี้รอ มันจะแข็งขึ้นแล้วก็เป็นตัว
โอเค รอนานไหมครับ
แค่นับหนึ่งถึงหกสิบ
อ๋อ รอหนึ่งนาทีเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ อ่างั้นเราพักรอกันก่อน
ถ้าเพื่อนๆอยากลองทำดูซื้อกล่องนี้เลยครับ แล้วข้างในสีถุงมันเป็นอย่างนี้ครับ นี้กล่องนี้ใส่ตรงนี้ กล่องสีฟ้าใส่ตรงนี้ แล้วทำสีนี้ยังไง เราใช้บนกัน
อ๋อ ผสมสีเองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ สีแดงไว้สีแดง
อ๋อ คือเขาให้มาสามสีเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
สี คือสามสี แต่อันนี้ก็นับเป็นสีได้ด้วยนะ
ครับ
สีขาวไง
อ๋อ มีสีขาวด้วย
จริงๆเราจะนับหรือไม่นับก็ตามใจเพราะว่ามันเป็นอันนี้
ครับ
หนึ่งนาทีแล้วนะ อ่า
โอเคครับ ครบนาทีแล้วจะทำไงต่อครับ
ค่อยๆดึง แต่ถ้าเราใส่น้ำเยอะไปก็โรยได้ โรยนิดเดียว
ครับ อืม กินได้เลยไหมครับ จะกิน
นี่อร่อยมากเลยครับ
โอเคครับ